สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันแล้วก็กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็จะมาถึงในโหมดของใช้แล้วชอบนะคะ ประจำเดือนกันยายนนั่นเองค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะก็เข้าใกล้ช่วงสิ้นเดือนแล้วใช่ไหมก็เลยอยากจะมาอัปเดตกันนิดนึงว่าเฮ้ยในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ ที่ก็ใช้แล้วรู้สึกว่าชอบนะคะ แล้วก็ใช้แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีนั่นเองนะคะ เลยเลือกที่จะมาบอกต่อนะคะ ก็พอคัดมาบ้างแล้วนั่นเองนะคะ ก็จะมาพูดให้ฟังนะคะในคลิปวิดีโอนี้เนาะก็ขออนุญาตเริ่มที่ตัวแรกกันเลยละกันนะคะเนาะสำหรับตัวแรกนะคะที่ใช้แล้วรู้สึกว่าชอบมากๆนะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลย เจ้าตัวนี้นะคะเป็นของ Smooto นั่นเองนะคะเป็นสครับกาแฟนั่นเองนะคะเนาะที่ก้อยเนี่ยรีวิวไปแล้วนะคะ ว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้อเนกประสงค์ก็คือสามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายกันเลยทีเดียวนั่นเองนะคะเนาะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้กับผิวหน้ามากกว่าผิวกายนะคะเพราะว่าก้อยใช้เสร็จเนี่ยก็จะวางไว้บนโต๊ะเครื่องสำอางนะทุกคนเพราะว่าถ้าใช้กับผิวกายอ่ะส่วนใหญ่เขาก็จะต้องไปแบบสครับกันนะคะในห้องน้ำมากกว่าเนาะแต่ก็วางไว้บนโต๊ะเครื่องสำอางก็เลยสะดวกใช้กับผิวหน้ามากกว่าผิวกายนะคะเนาะแต่ก็เคยทำการทดลองไปแล้วนะทุกคนว่าใช้แล้วมันดีจริงมันทำให้ผิวเนี่ยดูเนียนดูนุ่มขึ้นจริงนะคะเนาะแต่ในเรื่องของความกระจ่างใสเนี่ยมันก็ต้องใช้ระยะเวลานะทุกคนไม่ใช่ว่าซองเดียวแล้วก็จะแบบเห็นผลอะไรขนาดนั้นนะคะเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะซึ่งตัวนี้ชอบตรงที่ว่าเขาเป็นนะคะกาแฟแล้วก็อะโลเวล่าซึ่งตัวก็เองชอบอะโลเวล่าอยู่แล้วคือว่านหางจระเข้เนาะเพราะรู้สึกว่ามันทำให้ผิวเนี่ยมีความชุ่มชื้นผิวแบบไม่แห้งแล้วก็ดูแบบไม่ขาดน้ำด้วยนั่นเองนะคะเป็นอะไรที่แบบถูกและดีนะคะราคา 49 บาทเท่านั้นหาซื้อได้ง่ายมากๆเลยในเซเว่นนั่นเองนะจ๊ะนะใช้ดีจนขนาดแบบฝาหายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคือใกล้จะหมดแล้วด้วยนั่นเองนะคะเนาะมาที่ตัวต่อมากันบ้างนะคะสำหรับตัวต่อมานะคะที่ชอบนะคะเพิ่งจะรีวิวไปเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะก็จะเป็นนี่เลยค่ะอายแชโดว์นะคะที่มาในรูปแบบซองนะคะตัวนี้เขารับประกันว่าวิ้งซึ่งวิ้งจริงๆทุกคนค่ะก็ใช้มาในวันนี้ด้วยนะคะจะบอกว่าตั้งแต่ได้ตัวนี้มาเนี่ยถ้าแต่งหน้าเนี่ยก็คือใช้ประจำเลยนะทุกคนเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยมันติดทนยาวนานมากแต่ถ้าใครที่แบบว่าไม่ได้แบบชอบใช้พวก cleansing อะไรพวกเนี้ยก็แนะนำว่าให้ผ่านดีกว่านะคะเพราะว่าตัวนี้คือแบบมีความติดทนจริงๆทุกคนจะอารมณ์แบบพวกโฟมล้างหน้าทั่วไปก็คือแบบไม่ออกนะคะเอาไม่ออกจริงๆนะเพราะว่าก็เคยแล้วก็คือแบบอยู่กับก้อยไปประมาณ 2-3 วันเลยนั่นเองนะคะเนาะแล้วก็เพิ่งจะค้นพบอีกหนึ่งวิธีที่จะทำให้ออกโดยที่ไม่ต้องใช้แบบพวก cleansing water นะก็คือจะเป็นพวกอารมณ์แบบ พวกเครื่องนวดหน้าหรือว่าเครื่องล้างหน้าอะไรแบบเนี้ยคือเอาออกนะคะนั้นเนาะก็จะเป็นประมาณนั้นนะแต่แบบมีความแบบจึ้งสีสวยมากก็ได้มา2เบอร์นะคะก็จะเป็นเบอร์01กับ02นะคะก็จะเป็นสีเงินกับสีทองซึ่งจะบอกว่าเป็นสีที่รู้สึกว่าเฮ้ยใช้แล้วประทับใจซึ่งตอนแรกเราไม่ได้อยากคาดหวังกับอายแชโดว์ที่มาในรูปแบบซองแบบนี้เพราะว่ากลัวในเรื่องของความแบบเหนียวเข้าใจอารมณ์ไหมแบบเวลาลืมตาขึ้นไปแล้วพอเราหลับตาลงแล้วกลัวความเหนียวความหนาซึ่งตัวนี้ไม่มีเลยทาปุ๊บแห้งปั๊บนะคะเนาะแล้วก็ไม่ทำให้หลุดให้ลอกหรือว่าเยิ้มในระหว่างวันก็คือแบบ ประทับใจมากแล้วก็สะดวกใช้นะเพราะเขามาในรูปแบบซองเนี่ยจะให้ดูว่าเนี่ยเขามาในรูปแบบหัวแปรงแบบนี้ทุกคนคือไม่ต้องมานั่งวิ่งหาแปรงแล้วอะว่าเราจะเอาแปรงอะไรมาทานู่นนี่นั่นดีก็คือแบบ จบเลยในซองเดียวนะคะก็ถือว่าโอเคเลยแล้วเราก็สามารถที่จะใช้ได้สีเดียวก็จบก็ได้หรือว่าจะผสมสีก็ได้เช่นกันนั่นเองนะคะเนาะก็ได้มาจาก CJ นะจ๊ะนะมาที่ตัวต่อมากันบ้างตัวต่อมานะคะที่ใช้บ่อยๆช่วงนี้นะคะในเรื่องของรองพื้นก็จะเป็นตัวนี้นั่นเองนะคะของนามินั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็ชอบมากๆเขาเป็น CC Cushion นะคะตอนแรกเนี่ยแอบกังวลใจว่าเฮ้ยกลัวจะใช้ไม่ได้เพราะด้วยความที่แบบหน้าซองก็คือขาวแล้วหนึ่งก็กลัวอารมณ์แบบพวกสาวเกาหลีหรือเปล่าสาวผิวดีหรือเปล่าสาวผิวขาวหรือเปล่าแต่ไม่เลยทุกคนค่ะก็ยังใช้ได้ซึ่งวันนี้ก็ใช้มาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยชอบมากนะทุกคนต้องขออภัยในเรื่องของเสียงรถด้วยนะคะเพราะวันนี้มานั่งอัดคลิปวิดีโอที่บ้านแม่นั่นเองนะคะเนาะสำหรับตัวนี้นะคะขายที่ในเซเว่นราคา49 บาทเท่านั้นแต่รู้สึกว่าดีงามมากๆเลยนั่นเองนะคะเกลี่ยง่ายโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องใช้พับใช้มือก็ได้นะทุกคนแต่เมื่อเช้าก็ใช้กับพับที่รู้สึกว่าใช้แล้วรู้สึกว่าชอบนั่นเองนะคะเนาะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ใช้แล้วรู้สึกว่าประทับใจมากๆนะคะตัวนี้เนาะก็ดีงามนะคะเนาะมาที่ตัวต่อมากันบ้างนะคะที่ใช้แล้วก็ยังคงชอบแล้วก็หมดไปหลายซองมากๆแล้วนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยกันแดดนั่นเองนะคะของ KA นั่นเองนะคะตัวนี้นะคะก็คือมังบีนั่นเองนะคะเป็นอะไรที่ใช้แล้วรู้สึกว่าดีตรงที่ว่าหน้าไม่เทาไม่ลอยนะคะเนาะใช้แล้วก็แบบว่าเนื้อเนี่ยค่อนข้างจะมีความขาวแรกๆที่ใครซื้อไปแล้วเปิดใช้ก็อาจจะมีความกังวลว่าเฮ้ยจะทำให้หน้าเทาหน้าลอยหรือไม่หรือว่าทำให้รองพื้นเนี่ยเปลี่ยนสีหรือเปล่าแต่แม่ก้อยรีวิวไปแล้วนะทุกคนก็คือแบบ ไม่ได้มีผลกับรองพื้นเลยนะคะใช้แล้วก็คือสามารถที่จะปกป้องผิวจากรังสี UVA UVB ได้แบบปกติมากๆเลยนะคะแล้วก็ไม่ทำให้หน้าเยิ้มหรือว่าหน้ามันในระหว่างวันด้วยนั่นเองนะคะเป็นอะไรที่แบบ ถูกและดีมากๆมีขายในเซเว่นนั่นเองค่ะมาที่ตัวต่อมากันบ้างนะคะตัวต่อมานะคะก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยเจ้าตัวนี้นะคะก็จะเป็นนะคะผลิตภัณฑ์ที่ก็เคยพูดถึงไปแล้วนะคะของ hanasol นั่นเองนะคะซึ่งก็จะเป็นตัว snail นะคะแล้วก็หอยทากนั่นเองนะคะเนาะก็คือจะแบบดีงามมากๆนะคะแล้วก็จะมีอะโลเวล่าด้วยนั่นเองนะคะตัวนี้ก็คือเขาให้ใช้ในอาทิตย์ละประมาณ 2-3 ครั้งนะคะทุกคนค่ะไม่ได้แบบใช้ทุกวันนะถ้าวันไหนรู้สึกว่าเฮ้ยผิวแห้งผิวขาดความชุ่มชื่นผิวแบบไม่อิ่มน้ำเลยแต่งหน้าแล้วมารู้สึกแบบหน้ามันแครกๆแห้งๆเนี่ยแนะนำว่าให้โบกตัวนี้ก่อนนอนตัวเดียวก็คือแบบจบเลยนะคะใครที่แบบมีผิวหน้าโทรมไม่สดใสอะไรเงี้ยแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะตัวนี้ก็ได้มาจาก CJ นะทุกคนแต่ก็ไม่แน่ใจว่าที่อื่นเนี่ยคือเขาจะแบบมีเหมือนกันไหมแต่ในอารมณ์แบบของเซเว่นก็คือแบบยังไม่ได้เห็นเช่นกันนะคะเนาะก็เป็นอะไรที่ก็ให้มองว่ามันดีจริงๆนะทุกคนเพราะว่าใช้แล้วมันก็แบบตื่นเช้ามาหน้ามันแบบดูอิ่มแล้วก็ดูฟูด้วยนั่นเองนะคะแต่แอบมีความแบบเหนอะหนะนิดนึงเหนียวหนะนิดนึงนะคะทุกคนค่ะซึมยากนิดนึงนะคะก็จะเป็นประมาณนั้นค่ะ ตัวต่อมานะจ๊ะที่รักจ๋าก็จะเป็นนะคะ ตัวนี้เลยเป็นเซรั่มคุณหมอนั่นเองนะคะที่ก้อยเนี่ยสั่งซื้อมาจาก Shopee นะคะเนาะถามว่าตัวนี้ช่วยในเรื่องอะไรช่วยในเรื่องของสิว แล้วก็ช่วยในเรื่องของการกระชับรูขุมขนนะคะทำให้ผิวหน้าเนี่ยดูกระจ่างใสได้ด้วยนะทุกคนแต่นี่ก็อย่างที่เห็นเลยว่าก็ยังแอบมีสิวนะทุกคนไม่ใช่ว่าใช้แล้วแบบสิวจะไม่ขึ้นอีกแล้วไม่ใช่นะทุกคน อันนี้มันก็อยู่ในเรื่องของการแบบมีระเบียบวินัยในการนอนนะคะ ในการกินด้วยนั่นเองนะคะ ถ้าช่วงไหนแบบ กินหวานมากไปเงี้ยสิวก็ขึ้นนะคะ หรือว่ากินความมันเยอะไปแบบพวกกินของทอดเยอะไปสิวก็ขึ้นเช่นกัน นอนดึกมากไปสิวก็ขึ้นเช่นกันนั่นเองนะคะน้องเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเขาก็แบบช่วยในเรื่องของทำให้สิวเนี่ยยุบเร็วลดการอักเสบของผิวนั่นเองนะคะ ก็แบบเป็นอะไรที่ดีเช่นกันนะคะก็ได้มาจากพวก Shopee หรือว่า Lazada ก็มีเช่นกันก็ทุกคนลองเข้าไปดูนะคะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ และที่สำคัญก็คือระวังของปลอมด้วยนะคะ ทุกคนค่ะก่อนซื้อก็แบบ ดูนิดหนึ่งนะจ๊ะเนาะเขาก็มาในรูปแบบหัวดอกอะทุกคนเดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะคะ นี่มาในรูปแบบแบบนี้เลยนะเซรั่มก็แบบมีความค่อนข้างที่จะใสมากๆเลยนั่นเองนะคะ แล้วก็ซึมไวไม่เหนียวเนื้อหนาด้วยนั่นเองนะคะเนาะอ่ะมาที่ต่อมากันบ้างนะคะ ก็ยิงยาวกันเลยนะจ๊ะสาวๆที่ต่อมานะคะที่ชอบนะคะ ก็จะเป็นฟองน้ำในหมวดฟองน้ำเนี่ยก็ที่เรารีวิวไปเลยนี่ตัวนี้นะคะก็ตัดใช้นะคะไป2ชิ้นแล้วก็จะเหลือเพียงแค่นี้เท่านั้นนะคะเนาะก็ถือว่าลงรองพื้นได้ดีนะก็รู้สึกว่าชอบนี่ก็คือใช้เสร็จก็คือใส่ไว้ในนี้นะคะ ก็แยกถุงใส่ไว้นะคือถ้าเราจะล้างเนี่ยก็คือสามารถที่จะล้างได้ แต่ถ้าเราไม่ล้างเราก็สะดวกจะทิ้งก็ทิ้งเลยนั่นเองนะคะเนาะเมื่อเช้าก็ใช้มาเนี่ยก็คือ2ชิ้นในถุงชิ้นนี้ชิ้นหนึ่งนั่นเองนะคะเนาะเพราะว่ามันไม่แพงนั้นเพื่อนก็ประมาณ 19 ถึง 20 บาท ไม่ได้แบบแรงไปมากกว่านั้นแล้วนะคะก็เข้าไปดูในแบบพวกแอปของ Shein นะคะ Lazada นะคะหรือว่า Shopee เนี่ยก็คือ 20 บาทประมาณนั้นนะคะ ไม่เกินไปกว่านั้นแล้วนั่นเองนะจ๊ะส่วนต่อมาที่ใช้แล้วรู้สึกว่าชอบหน้ามันชุ่มชื้นหน้ามันมีความแบบนุ่มแล้วก็ลื่นมากๆใช้ตัวเดียวก็คือจบแล้วก็แต่งหน้าตามต่อได้เลยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยโอเลนั่นเองนะคะ เป็นครีมดีครีมดังในตำนานนั่นเองนะคะทุกคนค่ะก็ชอบมากสำหรับแบรนด์นี้ ตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มเพื่อฟื้นบำรุงผิวจากมลภาวะนะคะ ทุกคนค่ะก็ชอบตรงที่ว่าเขาค่อนข้างที่จะมีความชุ่มชื้นให้กับผิวค่อนข้างที่จะมาก แต่ถ้าใครหน้ามันเนี่ยก็แนะนำว่าอย่าทาออกไปข้างนอกจะดีกว่าให้ทาในเวลาที่รู้สึกว่าผิวมันแห้งมันขาดน้ำจริงๆอ่ะวันนั้นอ่ะแล้วถึงค่อยใช้นะคะเพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะเน้นความชุ่มชื่นนะถ้าหน้ามันมากๆนี่ก็ไม่แบบไม่อยากจะแนะนำนะทุกคนเพราะเนี่ยมันเป็นครีมที่สามารถที่จะใช้ในเวลากลางวันนั่นเองนะคะ ตัวก้อยเองเนี่ย มีโอเลอีกตัวหนึ่งที่ใช้ในตอนกลางคืนเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังตอนนั้นคือแบบปังมากเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังนะคะ แต่ตัวนั้นคือชอบชอบมากๆวันไหนรู้สึกว่าผิวแบบไม่ไหวเลยแห้งมากๆเนี้ยก็โบกไปเลยคือแบบดีมากแล้วแต่งหน้าได้แบบง่ายมากทุกคนค่ะคือดีดีดีมากเลยนะคะอ่ะต่อมาลิปที่ใช้บ่อยช่วงนี้นะคะ วันนี้ก็ใช้ก็จะเป็นตัวนี้นะคะของนามินะทุกคนก็คือยังคงซื้อของนามิอยู่นะคะเพราะรู้สึกว่าเป็นลิปที่สามารถที่จะได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณจะเป็นแบบผิวเข้มผิวแทนหรือว่าจะเป็นผิวขาวก็คือสามารถที่จะใช้ได้ก็ใช้เป็นเบอร์ 02 และที่บ้านก็คือแบบมีเบอร์ 03 อยู่นะคะเนาะแต่ชอบเป็นเบอร์นี้เพราะว่าเบอร์นี้มันออกแบบน้ำตาลดูแบบสายฝ่อนะคะ เป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ดูแบบไม่ป่วยด้วยนั่นเองนะคะ ก็ชอบมากราคาเพียงแค่ 49 บาทเท่านั้น มีขายที่เซเว่นนั่นเองค่ะ มาที่ต่อมากันบ้างนะคะยังคงยิงยาวยังเหลืออีกหลายชิ้นนะทุกคนเซรั่มที่ใช้เราชอบนะคะช่วงนี้ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะบางวันคิดอะไรไม่ออกก็ป้ายตัวนี้ไปเลยจ้าทำให้ผิวหน้าเนี่ยดูกระจ่างใสลดเลือนในพวกรอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิวนะคะใครที่ชอบมีปัญหาในเรื่องของรอยดำรอยแดงที่น้องสิวทิ้งไว้เนี่ยแนะนำว่าให้ซื้อนะคะหน้ากระจ่างใสขึ้นจริงแต่ไม่ได้กระจ่างใสแบบขนาดขาวอะไรขนาดนั้นก็คือแบบมันดูใสขึ้นดูผ่องขึ้นนะคะเนาะตัวนี้เนี่ยชอบมากๆเพราะว่าทาแล้วมันรู้สึกแบบว่าบางเบาแล้วมันก็ซึมไวไม่เหนียวเนื้อหนาแต่มีน้ำหอมนะทุกคนใครที่แพ้คือแบบข้ามไปเลยนะคะแต่ถ้าใครไม่แพ้ก็คือแนะนำเลยตัวนี้คือดีจริงรีวิวก็คือแบบแน่นจริงนะจ๊ะ49 บาทเท่านั้นนะคะเนาะก็เป็นไฮยานะคะบวกกับวิตามินซีเนาะเขาก็เคลมมาชัดนะคะว่า หน้าสว่างออร่าพุ่งนะคะนะนี่หน้าตาเป็นประมาณนี้เลยนะจ๊ะดีงามมากๆนะคะใช้ก็คือแบบมีความจะหมดแล้วนะทุกคนก็น่าจะใช้ได้ประมาณแค่ครั้งเดียวนะคะต่อมานะคะก็จะเป็นลิปที่ยังคงแบบยืนหนึ่งนะคะอยู่กับเราแทบจะทุกซีซั่นเลยนะทุกคนค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเขาไม่เพียงแต่จะใช้แบบทาให้มันแบบว่าดูมีความวิงวับอย่างเดียวนะคะเขาก็ยังช่วยในเรื่องของการทำให้ปากเนี่ยชุ่มชื่นได้ด้วยนะคะก็จะเป็นตัวนี้ของ SC ลักเลยนั่นเองนะคะก็ซื้อมานะคะเป็นของ สี Boss Lady นั่นเองนะคะก็จะเป็นสีอารมณ์แบบนูดๆช่วงแรกๆที่ก็ซื้อมาก็รู้สึกแบบไม่ค่อยประทับใจในเรื่องของการทาเดี่ยวๆก็คือแบบเหมือนกับเราเป็นคนค่อนข้างที่จะผิวคล้ำพอทาเดี่ยวๆมันก็ดูป่วยแต่ทีหลังก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันได้ว่ะมันก็ไม่ได้ดูแย่นะมันอารมณ์แบบให้ความชุ่มชื้นกับปากได้ดีมากส่วนใหญ่ถ้าก็ไม่ได้ทาอยู่บ้านตอนกลางวันเนี้ยก็จะทาก่อนนอนและพอเช้าตื่นมาปากมันจะดูแบบอวบดูอิ่มอ่ะมันมีความแบบชุ่มชื่นเต็มที่แล้วก็ทาลิปเนี่ยคือแบบไม่ได้มีความแห้งหรือความแตกหรือความตกร่องเลยเพราะตัวนั้นคือเอาอยู่ในเรื่องของความชุ่มชื่นจริงคือสวยแล้วก็จะทาทับในเรื่องของแบบถ้าทาตินด้านในสีแดงอะไรเงี้ยแล้วทาทับไปอีกทีก็แบบ ยืนหนึ่งทุกคนค่ะ390 บาทนะคะคือดีงามมากๆไปดูกันได้นะคะที่ Line @SC ลักนั่นเองนะคะก็คือแบบ ยืนหนึ่งทุกคนต่อมาที่ใช้แล้วชอบนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะตัวนี้ก็คือหวีนั่นเองนะคะทุกคนหวีพร้อมกระจกที่ก็เนี่ยคิดว่าเดี๋ยวจะเอาไปพกนะคะแล้วก็ติดตัวไปกับเราด้วยนะคะเวลาที่ออกไปข้างนอกเพราะว่ามีปัญหาในเรื่องของผมชอบยุ่งเหยิงนั่นเองนะคะเนี่ยเขาก็จะเป็นอารมณ์แบบนี้เห็นไหมข้างล่างเป็นกระจกนะข้างบนก็เป็นหวีการใช้ก็ไม่ได้ยากเนี่ยบีบออกมาเงี้ยเห็นปะเขาก็จะเป็นหวีแล้วนะคะแล้วก็เนี่ยเอามาหวีผมด้วยเลยแล้วชอบตรงที่ว่าเขาไม่ค่อยกินเส้นผมนะทุกคนแล้วก็ไม่ทำให้ผมอ่ะคือแบบมีความแบบเป็นสังกะตังง่ายๆเข้าใจอารมณ์ไหมเวลาหวีไปเนี่ยจากที่ว่ามันเป็นสังกะตังอ่ะมันก็แบบคลายได้ง่ายเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยดีอ่ะซื้อมาได้ราคา20 บาทเท่านั้นแล้วก็ไม่เจ็บผมด้วยเพราะว่าเนี่ยเขามีแบบตุ้มๆหุ้มมาให้นะคะเนาะก็แบบ ชอบตั้งแต่ได้มาก็รู้สึกว่าใช้บ่อยมากทุกคนค่ะก็นั่นแหละดีนะคะแล้วก็มีกระจกมาให้ด้วยนะคะเหมาะกับวันที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากออกไปใช้ชีวิตประจำวันข้างนอกและเรารู้สึกว่าอยากจะส่องกระจกดูซิว่าเครื่องสำอางเรายังอยู่ดีไหมนะคะหรือว่าอยากจะหวีผมอะไรเงี้ยก็ได้เช่นกันก็คือแบบดีอันนี้ก็ได้มาจาก SHEIN นะทุกคนก็สามารถที่จะไปสั่งซื้อกันได้นะคะตามพวก Shopee Lazada นะคะหรือว่าจะไป SHEIN ก็ได้นั่นเองนะคะเนาะราคาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตามแต่ร้านค้านะคะในพวกแอปพลิเคชันต่างๆหรือว่าการช็อปออนไลน์ต่างๆด้วยนั่นเองนะคะเนาะก็อ่ะมาที่ตัวต่อมากันบ้างนะคะที่ใช้แล้วรู้สึกว่าชอบนะคะช่วงนี้ก็จะเป็นอันนี้เลยค่ะก็จะเป็นนะคะ ผ้าเปียกนั่นเองนะคะไว้สำหรับเช็ดทำความสะอาดเนาะแล้วเขาก็มีกลิ่นหอมแล้วก็ที่ชอบอย่างก็คือเขาไม่มีแอลกอฮอล์ซึ่งจะบอกว่าตัวนี้คือมันชอบเพราะอะไรเพราะว่าควรที่จะพกผ้าเปียกควรเวลาที่เราออกไปข้างนอกไปที่สาธารณะเนี่ยก็คือเราไม่สามารถที่จะไปหาน้ำก๊อกล้างมือหรือว่าห้องน้ำได้ทุกครั้งนะคะเนาะหรือว่าถ้าเราไม่มั่นใจว่าเฮ้ยน้ำที่เราใช้ตามที่สาธารณะเนี่ยแบบว่ามันจะสะอาดจริงหรือไม่นะคะก็แนะนำว่าให้พกไปนะคะตัวนี้ก็คือแบบมีความแบบกลิ่นหอมนะคะ1ห่อนะก็คือมี40แผ่นราคา20 บาทเท่านั้นนะแต่ก็ไม่ได้จำกัดนะว่าทุกคนจะต้องไปซื้อตามนะคะยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้เนาะก็คือหมายถึงว่าให้ทุกคนเลือกที่จะพกด้วยนั่นเองนะคะเพราะว่ามันทำให้รู้สึกว่ามั่นใจได้ในระดับหนึ่งนั่นเองนะคะเวลาที่เข้าแบบห้องน้ำสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะได้หยิบจับได้ง่ายด้วยนั่นเองนะคะแล้วก็มีกลิ่นทำให้รู้สึกว่ามั่นใจนั่นเองนะจ๊ะเนาะอ่ะมาที่ตัวต่อมารีวิวไปนานแล้วทุกคนแล้วก็ใช้เกือบจะหมดแล้วนะคะก็จะเป็นนี่เลยเบาหวิงวิงวิงแล้วนั่นเองนะคะเนาะก็เป็นของเคลียโนนั่นเองนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ล้างหน้านะคะหรือว่าโฟมล้างหน้าเจลล้างหน้านั่นเองเนาะที่ก็ใช้มาคือแบบเบามากแล้วทุกคนก็คือแบบใช้ได้ประมาณ 2-3 ครั้งก็น่าจะหมดแล้วนะคะตัวนี้ก็คือแบบชอบมากๆนะคะพอใช้แล้วรู้สึกว่าสิวมันไม่ค่อยมีถึงมีมันก็แบบค่อนข้างที่จะแบบน้อยทุกคนไม่ได้แบบมีแบบขึ้นเยอะแยะอะไรอย่างแต่ก่อนแล้วนั่นเองนะคะเนาะแล้วก็ทำให้ผิวหน้าเนี่ยมีความชุ่มชื้นไม่แห้งกร้านด้วยนั่นเองนะคะเป็นเจลล้างหน้าที่รู้สึกว่าก็ดีนะแล้วก็ซื้อนะคะ ตัวที่แบบใช้ล้างหน้ามาใช้ด้วยเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะว่าเฮ้ยมันควรมีไหมหรือว่าใช้แล้วเนี่ยมันดีอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวมาพูดให้ฟังด้วยแต่ตัวนี้คือแบบ ดีแล้วก็ปราศจากนะคะพวกสารระคายเคืองด้วยนั่นเองนะคะใครใช้อยู่ก็คอมเมนต์คุยกันได้นะคะตัวนี้ก็คือแบบ จึงมากแม่นะคะเนาะอ่ะมาที่ตัวต่อมานะคะเกือบจะสุดท้ายแล้วนะคะแต่ก็ยังไม่ท้ายที่สุดนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยทุกคนที่รีวิวไปนะคะเป็นแป้งนะคะช่วยในเรื่องของการควบคุมความมันแล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดสาเหตุของการเกิดสิวด้วยนั่นเองนะคะเป็นอะไรที่ดีแบบดีดีดีมากเลยใครที่เป็นสิวผิวมันก็แนะนำว่าให้ลองซื้อมาใช้ดูนะคะราคาเนี่ยประมาณ28 บาทแต่ก็ไม่แน่ใจว่าซื้อได้จากที่ไหนนะแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีแบบพวกตามมินิมาร์ทนะคะหรือว่าอาจจะเป็นพวก CJ นะคะหรือว่าแบบตามเซเว่นเนี่ยถ้าเขามีนะก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะเพราะว่าแต่ละเซเว่นเนี่ยก็ไม่น่าแบบไม่กล้า confirm อะว่าเขาจะมีเหมือนกันหรือไม่นะคะมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละสาขาด้วยว่าเขาจะเอาอันนั้นมาลงไม้นี้มาลงไม้นะคะก็จะเป็นประมาณนั้นเนาะส่วนนี้ดีกลิ่นหอมนะคะแต่เป็นแป้งเนื้อขาวแต่ไม่ทำให้หน้าแบบดูเทาหรือว่าดูลอยเลยนะทุกคนนะคะก็สามารถที่จะใช้ได้แล้วก็ควบคุมในเรื่องของความมันก็แบบติดดีงามมากๆเลยนะคะน้องก็ใช้แล้วรู้สึกว่าชอบเดี๋ยวจะให้ดูเนื้อแป้งเนี่ยเนื้อแป้งแบบเป็นโทนขาวนะแต่ละเอียดมากนะคะแล้วก็กลิ่นเนี่ยคือแบบหอม หอมมากๆเลยนะคะอารมณ์เหมือนแป้งเด็กเนี่ยก็เอามาทาได้เนี่ยโดยที่แบบว่าไม่ได้ทำให้แบบว่าหน้าเทาหรือว่าหน้าลอยนะคือแบบดีหอมด้วยนะคะเนาะด้วยแบบราคาที่แบบเบาๆนะคะทุกคนค่ะก็ใช้ได้นานนะคะ1กระปุกนะอ่ะมาที่ชิ้นสุดท้ายกันแล้วนะคะของเดือนกันยายนนะคะทุกคนค่ะก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยอายไลเนอร์นะคะที่ก้อยเพิ่งจะรีวิวไปเมื่อไม่นานมานี้นะคะวันนี้ก็ใช้คือจะบอกติดทนดีงามมากๆๆพอๆกับพวกอายแชโดว์เลย นะคะ ถ้าแบบว่าไม่ได้โดนน้ำแล้วต้องมานั่งขยี้หลายทีก็คือไม่ออกนะทุกคนไม่ออกนะคะ เพราะว่าก้อยล้างหน้าก็คืออายไลเนอร์กับอายแชโดว์เนี่ยไม่ออกค่ะทุกคนค่ะ ก็คือจะต้องใช้แบบเครื่องนะคะ ที่ใช้นวดหน้าหรือว่าล้างหน้า ในการล้างถึงจะออกนะทุกคนก็แบบเป็นอะไรที่แบบดีอ่ะ20 บาท ก็ไม่คิดว่า 20 บาทแบบมันจะทำได้ดีขนาดนี้ เพราะเคยซื้อแบบอารมณ์แบบตามตลาดนัดทั่วไปที่แบบ10 20 30อะไรเงี้ย พอใช้ปุ๊บ ไม่เกิน 2 ชั่วโมงทุกคนเพราะก้อยเป็นคนที่มีหนังตาค่อนข้างที่จะมันเยิ้มแพนด้าเลยยิ่งเฉพาะใต้ตาแบบแน่กรีดไม่ได้เลยกรีดไม่เท่าไหร่เยิ้มเป็นแพนด้าเลยทุกคนค่ะ แล้วก็ชอบมาอยู่ที่บริเวณขอบตาตรงนี้นะคะ ก็ทำให้ดูแบบ เหมือนมีแพนด้าจริงๆนะ เออ ก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะ แต่ตัวนี้ก็คือแบบ 20 บาท แต่ทำแบบได้ดีก็ไปได้มาจาก SHEIN นะทุกคนก็ลองไปเลือกซื้อเลือกหากันดูนะคะเนาะ เป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าสวย มันเป็นสีออกแบบพาสเทลนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นสีน่ารักน่ารักเนาะ เออ แล้วแพ็กเกจก็คือดีนะ ไม่ได้กะโหลกกะลาหรือว่ากองแกงเลยนะทุกคนนี่ก็จะเป็นประมาณเนี้ย คือดีมาก อ่ะเดี๋ยวจะให้ดู เส้นคือมีความเล็กนะคะ แล้วก็ไม่ได้เขียนแล้วค่ะ หรือว่าเส้นแตกด้วย คือแบบดีติดทนมากแม่ อันนี้คือแบบยืนหนึ่งจึ้งไปเลยนะทุกคน เออ อ่ะทุกคนค่ะสำหรับในใช้แล้วชอบนะคะ ประจำเดือนนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณเท่านี้นะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายแล้วเนาะก็อย่างที่เห็นว่าเดือนนี้ก็คือแบบเราไม่ได้มีอะไรแบบมาอัปเดตใหม่ๆกันมากมายเท่าไหร่นะคะแล้วก็ยังคงมีของที่รอนะคะ เตรียมรีวิวอีกค่อนข้างที่เยอะเช่นกันนะคะ เพราะว่าช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็คือก้อยได้ไปซื้อเยอะมากๆแล้วก็ใช้มาเรื่อยๆแล้วก็ยังไม่ถึงขั้นขนาดที่ว่าจะต้องมานั่งพูดหรือว่ารีวิวได้เข้าใจอารมณ์ไหมเออก็รอเป็นของเดือนหน้าก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าเราก็ยังอยู่ในช่วงของการทำการทดลองหรือว่าทำการใช้อยู่นั่นเองนะคะ ก็เป็นประมาณนั้น และอีกหนึ่งสิ่งเลยนะคะที่ก็ขาดไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าโหยหาตลอดทุกคนนี่มันคือยาดมนะคะทุกคนค่ะก็คือจะเป็นคนที่ชอบแบบชอบยาดมมาก ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะเป็นคนชอบทั้งยาดมยาหม่องพิมเสนก็คือแบบได้หมดนะคะ ที่ให้ความเย็นแต่ที่หลังเนี่ยพอดมอารมณ์พวกแบบพิมเสนหรือว่ายาดมน้ำอะไรแบบเนี้ยเราก็จะรู้สึกได้ชัดว่าเฮ้ยเราเป็นภูมิแพ้ มันทำให้เราปาดปุ๊บแล้วรู้สึกว่าจามน้ำมูกไหลปั๊บเลยนะทุกคนก็คือภูมิแพ้เนี่ยมันไวต่อสิ่งพวกนี้มากๆมีชนิดเดียวที่ก้อยดมแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยธรรมดาไม่ได้เป็นอะไรเลยก็คือยาดมนะคะ ก็ของโปยเซียนนะคะทุกคนนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะเราก็พูดของเราเองนะว่ามันดีจริงๆแล้วก็มีปัญหากับยาดมตัวนี้ค่อนข้างจะมากปัญหาหลักก็คือหายาดมไม่เจอทุกคนก็คือเป็นคนขี้ลืมแล้วหนึ่งพอวางตรงนี้เดินไปตรงนั้น แล้วเราก็กลับมาถามลูกว่าเห็นยาดมไหม นะคะ จนถึงนอนก็ยังจะถามอยู่ว่าเห็นยาดมไหมซึ่งทุกคนในบ้านก็จะแบบมองเป็นตาเดียวกันว่าเฮ้ยมีปัญหากับยาดมตลอดนะคะนแนะนำว่าให้ซื้อมาวางตามจุดในบ้านเลยนั่นเองนะเพราะเรารู้สึกว่าเราติดยาดมมันดมแล้วมันรู้สึกแบบสดชื่นเวลาที่เราจะต้องใส่แมสออกไปข้างนอกทุกคนมันมีความรู้สึกว่าอึดอัดแล้วมันหายใจไม่ได้แบบโล่งเวอร์ชันนั้นอะเราก็ต้องมีตัวช่วยใช่ไหมซึ่งตัวช่วยของก็คือนี่เลยนะคะ ถ้าวันไหนไม่ได้ดมรู้สึกแบบไม่โอเคนะรู้สึกแบบหงุดหงิดหัวใจมากๆเลยนะคะ ดมแล้วมันรู้สึกแบบ สดชื่น นะทุกคนดมแล้วมันแบบ เนี่ยใครเป็นแบบสาวกยาดมติดยาดมยาหม่องหรือว่าพิมเสนแล้วมันก็จะรู้ดีว่าเฮ้ยมันต้องได้อะมันถึงจะแบบมีความสดชื่นนะคะกระปรี้กระเปร่าเนาะก็เป็นประมาณนั้นอะถ้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะถ้าใครชอบอย่าลืมคลิกไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะตอนนี้ก็มี Facebook Page แล้วเนาะ เช่นเดียวกับ YouTube เลยแล้วก็ Instagram เช่นกันก็คือ Style ก้อย Channel นั่นเองนะคะแล้วก็ TikTok ก็เริ่มเข้าไปแบบเล่นอะไรบ้างแล้วนะคะก็คือ Style ก้อย Channel เช่นกันนะคะก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันได้นะคะเนาะใครที่แบบว่าอยากสนิทแบบงานติดตามทางไหนสะดวกทางไหนก็ไปทางนั้นเลยนั่นเองนะคะเนาะก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะที่ช่องด้านล่างเลยนั่นเองค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะจ๊ะแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย